มันเอาแล้ว แต่มันดับไปเลย
เนี่ย
รุ่นเดียวกันก็เด้อรุ่นเดียวกันอยู่วะ
งามงาม
หัวจะโด่งไรฮะ ตามมา
รอซื้อมือไว้เป็ด โอ้ยรอซื้อมือเห็นสามห่างเบิ่งสามสิบห่างว้าย
ได้รุ่นเดียวกัน
สวัสดีครับพบพอกันอีกแล้วครับผม ห้างที่สามครับ
เอาเดี๋ยว
โอ้ห้างนี้ใหญ่เลยนะครับผม อยู่ค่อนใหญ่พร้อมนะครับ นี่ครับใหญ่ๆเลยครับผม ค่อนเดียวๆครับ
โอ้เนียนอยู่
นี่ครับต้นนี้ครับผม บ่สูงนะครับแต่ว่า บ่มีงานะครับมีต้นเดียวขึ้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวให้อายผ่านสันติขึ้นนะครับผม โอ้เขาหัวกับใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับกำลัง เตรียมครบนะครับ
บอกว่าบอกให้เปลี่ยนหาให้
ครบครบอ่าก็คือเก่านะครับเห็นผึ่งหมองใดหาเห็ดหมองหันเลยนะครับก็ใส่อุปกรณ์อ่าวัสดุแถวๆนั้นเลยนะครับนี่ครับคือ อันนี้หักพดใหม่นะครับ เอาไว้ห่อนะครับห่อห่อกิ่งไม้แห้งนะครับผม เครื่องใหม่ก็หาเอาแถวๆนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวถาเบิ่งไอ้พาดมันขึ้นนะครับผม
ยังว่า
นี่ครับผมชัดๆนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้บองนี้นะครับผมขึ้นไปนำบ่ได้นะครับผม
โอ้ย พอมี
เป่าคอ
บ่มีหม่อง
ถึงอะไรปอบ
อยู่เลยนะครับเบิ่งครับ
เรียกกันก็เป่าคอ
ค้อนเดียวๆนะครับผม
เราซื้อยังหนอปูยังหนอโอ้ยมันจำแล้วเราซื้อปูยังหนอ เราอยู่ผมนะอยู่บ้านเรา
ห่างใหญ่ๆครับผม
สีดำเดียมหรอก
ตัวผึ้งก็ ทยอยออกหากินอยู่นะครับผม
แต่เป็นอีกหน่อยเห็นไรเวทเป็นมัน
อยู่นั่นนี่ปวดเจ้าอยู่นะ นะ น้องบัวเหมือนยังขึ้นอยู่นี่ ต่อเริ่มไม่ทางนี่ต่อ แต่มันดับไปเลย ต่อนี่มันดับไปเลยที
ว่า
ไก่ตุ้มต้นอยู่ ไก่ตุ้มต้นอยู่เลย
งานนั้นงาดอกเด้องานอยู่มือนั่น
รุ่นเดียวกันเบิดเด้ รุ่นเดียวกันอยู่วะ
งามงาม
รุ่นเดียวกันอยู่
อืม
โอ้จะต้องไรฮะ ตามมา
รอซื้อมือไว้เป็ด โอ้ยรอซื้อมือเห็นสามห่างเบิ่งสามสิบห่างว้าย
ได้รุ่นเดียว
เบิ่งแต่โดนบุญโอ้ย โอ้ยแต่หัวน้ำสุดยอด
นี่งามงาม
โอ้ยหัวน้ำงามครับ
เอาเฮ้ย
ที่ว่าเป็นรุ่นเดียวกัน
เอ้ยส่วนมันต่อเรื่อง
ผมเห็นส่วนมัน แดงจื้อครึ่ง หัวน้ำงามครับโอ้ยลืมมาถึงให้
ยังโด่งก็ย่ำเลย สองมาเห็นมา
บ่
เห็นเต็ม
โอ้ยขี้ม่วนกับบ่มีบัดเปิ้นเปิ้นเลย
แย่
โอ้ย บ่หนาวบ่วะ
หนาวตัว สองห้องคุม แอนอยู่ที่
ไม่มาเอาดอกที่ที่มันนี้เนาะ
กินน้ำมันเบิดแล้วตัว
เบาไป เนี่ยมันได้มาหนักสิเบิด
โอ้
บ่แม่นดอก
ไปบ่ถึงเว้ย
หัวไข่ปอกอยู่ ตัดดูอีแม่ขี้ม่วนโอ้ย เออ
ใส่เปิด
กินน้ำสิเบิดตัวน้ำเต็มหัวอยู่
ใส่เปิดข้างหลัง
อึบ เออ
จังหวะ ไปบ่ฮอด
เรื่องรุ่นเดียวกันนี่เลย
ประเด็นส่วนมันนี่ เสียงมันร้อนนี่
เดี๋ยวสองหางมันคือกันเบิดเบิด
เออดีแล้วมันจังได้น้ำแต่หัวมันสิใหญ่บ่
โอ้โห ใหญ่ทั้งหมดเลย ใหญ่ไปฟังเลย
ร้อนบ่อยู่หรอก
เกือบอยู่จริง มันเอาดอกไม้กับเบิด
วัดที่เรารอลูกลูอยู่คุณจอออกเบิดน่ะ
แถวนี้ปลามัน
ลงมาแล้วจับลงมาแล้ว เดี๋ยวมันจะเดียวกล่อง
เออหลายเติบอยู่หรอก
ไอ้
ไง
ตีนกันให้อยู่บ่ได้
ดอกขวดนึง เสียงหลังปุ๊บปุ๊บกัน
โอ้ย
อุดอยู่ถังบ่ตีง
โม
บ่ยึกถังมันบ่ยึกนะ อ่ะนี่ครับผม
มันเอาผักอยู่เหมือนพวกว่า
ถือว่าโอเคอยู่นะครับเป็น
พวกปลากินเลย
ห้างนี้เพิงแก่นะครับ แต่ว่าก็ได้น้ำอยู่ครับผมงามอยู่นะครับ โอเคครับผมมื้อนี้สรุปสามห้างนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ